สวัสดีครับ YouTube วันนี้ผมก็มาที่งานวัดสระเกศนะครับผม ปีพุทธศักราช2567 นะครับผมวันนี้ผมมาวันเสาร์วันที่2นะครับผมของงานประจำปีนะครับ คลิปอาจจะลงวันอาทิตย์นะครับผมก็ต้องใช้เวลาตัดต่อนะ ถ่ายให้ดูนะครับผม สองข้างทางมีของขายนะครับ
พี่ๆคนไหนนะคะพี่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วร้อนแล้วเหนื่อย นะครับ นักเรียนโรงเรียนสระเกศนะครับก็ผัดบูธนะครับ
หัวครับ บ้าน ครับ ราคาของ เนี่ยครับ
ใช่คือมาข้างหน้านะไม่ได้ไปข้างหลัง ก็เลย มาถึง ใช่ที่เขาปิดซ่อมอ่ะ ฮะ ปิดซ่อมที่ซ้ายมืออ่ะ ขวามือเป็นของทอง
นะครับยอดเจดีย์
ปิดซ่อมศาลา จะไปรู้ไหมอ่ะ มึงอย่าปักเลยนี่มันมีเป็นพระวิหาร
ขออภัยด้วยนะครับนี่คือพระอัฏฐารสนะครับผม องค์นี้นะครับเป็นปางห้ามญาตินะครับผมอัญเชิญมาจากวิหารวัดทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม นะครับเป็นปางห้ามญาตินะครับผม ที่วัดท่านอัญเชิญมาประดิษฐาน ไว้ที่วัดสระเกศนะครับแต่เดิมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ส่วนนี้คือหลวงพ่อดุสิตนะครับผมเป็นพระปางมารวิชัยเนาะก็จะมีพระอัครสาวกนะครับพระสารีบุตร พระสารีบุตรนะครับผมแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับแล้วก็มีพระอานนท์ตรงนั้นนะครับผม นะครับเป็นด้านหลังของพระอัฏฐารสนะครับครับ นี่นะครับก็เป็นพระประธานนะครับผม ของวัด สระเกศนะครับ พระมงคลชินศรีวรมุนีนะครับผม เป็นพระประธานของวัดสระเกศนะครับผมวรวิหารนะครับ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังเป็นรูปไตรภูมิพระร่วงนะครับผมมีเทพ มีเทวดายักษ์ทานพนะครับผม ตามไตรภูมิพระร่วงเลยนะครับ เป็นศิลปะนะครับผม มีหนุมานด้วย <laughs> แต่ง ที่ด้านบนก็เป็น ภูเขาทองนะครับผม ครับ
มา ร่วมทำบุญหลวงพ่อโชคดีหลวงพ่อดวงดี
อันนี้หลวงพ่อดงดีนะครับ
สแกนที่ร้านประทีปได้เลยคุณโยมพี่
นะครับ
จะมีสองโยมฟังทางนี้คุณโยมหลวงพ่อแป๊บหนึ่งคุณโยม ผู้หญิงหลวงพ่อดวงดีคุณโยม สแกนร้านประทีปตรงโน้นเลยคุณโยม
อันนี้
นี่คุณโยม
หลวงพ่อดงดีไหว้พระ
หลวงพ่อโชคดีแล้วก็หลวงพ่อดวงดีจะมีสองเนื้อก็คือเนื้อลมดำแล้วก็เนื้อทองแล้วก็เนื้อทองทิพย์คุณโยม
ไหว้พระได้ นี่นะครับผม
แล้วจะว่าจะได้เนื้อไหนด้วย เนื้อลมดำคุณโยม ลมดำคุณโยม คุณโยม
ตรงนี้มีไหว้พระนะครับ
ก็ คุณโยม
ครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมในงานวัดสระเกศวันนี้ก็ทุกท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nuno Channel เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ